ชีวประวัติคติธรรม และปฏิปทาของพระญาณสิทธาจารย์ หลวงปู่ทองพูลสิริกาโมเสนอ ตอนที่สามสิบเอ็ดเรื่องกว่าจะบรรลุธรรม ผู้เขียน ได้กำลังใจในการเขียนเป็นอย่างมาก เมื่อได้ฟังบทสนทนาระหว่างพระลูกศิษย์ กับพระญาณสิทธาจารย์ หลวงปู่ทองพูลสิริกาโม ซึ่งองค์ท่าน ได้เล่าสถานที่สำคัญ ที่ท่านได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จนกระทั่งดวงจิตได้ตกไปสู่กระแสแห่งพระธรรม สาธุ จักขุงอุดาปาดิ ญาณังอุดาปาดิ ปัญญาอุดาปาดิ วิจาอุทปาดิ อาโลโกอุดาปาดิ ดวงธรรมเกิด ญาณเกิด ปัญญาเกิด ความรู้เกิด แสงสว่างเกิด ดวงตาเห็นธรรม หมายถึงความรู้เห็นตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดา พระลูกศิษย์รูปหนึ่ง ได้กราบเรียนถามท่านว่า หลวงพ่อ ได้กำลังจิตสงบตอนไหนครับ ขอหลวงพ่ออาศัยความเมตตาต่อลูกหลาน จักเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ท่านบอกว่า เราได้ความสงบแห่งจิต ตั้งแต่อยู่วัดถ้ำขาม อยู่กับหลวงปู่ฟั่นอาจารโร วันนั้น หลังจากทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้ว เราเข้าไปอุปถากหลวงปู่ฟั่น มีพระอาจารย์พวงสุขินดริโย พระอาจารย์แปลงสุนทโรเข้าไปด้วยกัน นวดเส้นถวายท่าน พอได้เวลาอันควร จึงแยกย้ายกันไปนั่งกุฏิหลังน้อยๆนั่งภาวนาอยู่บนหลังถ้ำ นั่งจากหัวค่ำ จนกระทั่งถึงสว่าง ลืมตาขึ้นมาพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างจ้า จากนั้นก็ออกไปบิณฑบาต มันสงัดมันเงียบลึกลงไปในดวงจิต นี้ คือจิตสงบครั้งแรกของเรา หมดความลังเลสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โดยประการทั้งปวง จิตมั่นคงเชื่อแน่ไม่แปรผัน จิตของเรา ได้กำลังมาตั้งแต่คราวนั้นคือ คราวที่ปฏิบัติที่วัดถ้ำขาม เราก็รักษามาโดยตลอด พระกราบเรียนถามท่านอีกว่าหลวงพ่อ จิตของหลวงพ่อ ไปได้หลักใจอันสำคัญที่ไหนอีกนอกจากวัดถ้ำขามแล้ว หลวงพ่อโปรดเมตตาเล่าให้พวกข้าน้อยได้ฟังด้วยเถิดท่านตอบด้วยความเมตตาว่า ต่อมา ได้หลักใจอันสำคัญยิ่งขึ้นไปอีกที่ภูสิงห์น้อยหรือภูกิ่ว คราวนั้น หลังออกพรรษา หลวงปู่จวนกุรเชษโถ ท่านออกจากวัดถ้ำจันทร์ ท่านจึงชวนเรามาดูทำเลแถวภูกิ่ว ภูกิ่วนี้อยู่เลยภูทอกไป ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดบึงกาฬ เป็นภูเขาลูกย่อมย่อม ระหว่างภูสิงห์ใหญ่และภูทอกใหญ่ เขาลูกนี้เรียกชื่อว่าภูสิงห์น้อยหรือภูกิ่ว ตามลักษณะคอดกิ่วของภูเขานั้น ยังเป็นป่าที่รกมากมีเงื้อมหินอันสงบสงัด มีน้ำซับตามธรรมชาติ มันมีทางเดินลัดมา ลัดออกจากนาสแบงมาภูกิ่ว ขึ้นถึงภูวัวได้แต่ก่อน ขึ้นไปวันแรก ฝนก็ตกตั้งแต่หัวค่ำ ฟ้ามืดลมแรงไม่มีที่ไป ไม่มีอันใดเป็นที่พึ่ง มีแต่พระธรรมและมีหญ้าคาเพียงสามไผ่หรือสามอัน พอได้คุ้มหัวคุ้มเกล้า เราทั้งสององค์ จึงเอาหญ้าคามุงเป็นกระท่อม ตัวนี้เปียกปอนไปทั้งหมด เหลือแต่ศีรษะ ลมแรงอากาศเย็นจนสะท้านสั่นเทาเพราะเป็นฤดูหนาว มีวิธีเดียวนั่งสมาธิ หันหลังชนกันกับท่าน เอาของยัดใส่ลงในบาตรต่างคนก็ต่างนั่ง เหมือนประหนึ่งว่าอยู่องค์เดียวในโลกทั้งทั้งที่นั่งหลังชนกัน พิจารณาธรรม พร้อมทั้งทุกขเวทนาทั้งหลาย และความเกิดอันเป็นสาเหตุแห่งทุกข์ทั้งสิ้น จิตรวมใหญ่ เป็นที่อัศจรรย์ทั้งสององค์ พอออกจากสมาธิก็สว่างออกบิณฑบาตพอดี ท่านย้ำสอนลูกศิษย์ว่า เวลาจะได้ทำ มันย่อมได้ ในสถานที่เช่นนี้ จะว่ายากก็ไม่ยาก จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย มัชฌิมาเป็นทางสายกลาง ภายหลังต่อมา จึงได้ปลูกเสนาสนะหลังย่อมๆอยู่เป็นการชั่วคราว โดยอาศัยญาติโยม จากบ้านนาสแบงบ้าง บ้านคำภูบ้าง มาช่วยกันยกกระต๊อบเป็นเสนาสนะอย่างหยาบๆการทำความเพียรได้ผลดีมาก แม้การบิณฑบาตก็ไม่ลำบากไม่ขาดแคลน พออาศัยยังชีพให้ไปได้วันหนึ่งวันหนึ่ง คำว่าไม่ขาดแคลนของท่าน คือมีฉันบ้างไม่มีบ้าง ถ้าเป็นภาษาบ้านๆอย่างเราๆท่านๆก็คืออดอยากแสนสาหัสนั่นเอง ที่ว่าไม่ขาดแคลนก็เพราะท่านสะดวกในการปฏิบัติของท่านนั้นแหละ แม้องค์หลวงปู่จวนท่านก็ยังกล่าวว่า ถ้าจะเปรียบเทียบกับสถานที่ต่างๆที่องค์ท่านได้เคยบำเพ็ญมาแล้วนั้น ที่ภูสิงห์น้อยนี้นับว่า เป็นสถานที่ที่สัปปายะเป็นที่สุด เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรภาวนาของท่าน แม้ที่ดงหม้อทอง จิตจะรวมง่ายแต่ปัญญาก็ไม่กล้า ท่านเพิ่งมาได้พิจารณาคิดค้นกายอย่างหนักเพิ่งจะเริ่มกระจ่างมาเป็นลำดับที่ภูสิงห์น้อยนี้เอง ท่านได้เร่งทำความภาคเพียรอย่างเต็มความสามารถ ได้พิจารณาร่างกายอันเป็นกายคตาสติ ไม่ให้จิตรวมไม่ให้จิตพักได้พิจารณาไปพอสมควร พอสงบก็พิจารณาค้นในร่างกาย พิจารณาทวนขึ้นและตามลง เป็นอนุโลมและปฏิโลม พยายามพิจารณาร่างกายให้รู้เห็นตามความเป็นจริง